สังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังชีวิตัง ยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิ ทุติยมปีสังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีพุทธัง ชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิตติยมปีสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ โอมพุทธังสังฆังพุทธกังนะอันนี้บ่แม่นน้ำธรรมดาพญาแถนส่งมาแต่ฟ้าฟ้าว่าให้บรดให้คนใจลืมฟ้าได้ดังสมัครคำปรารถนา กูจะติดใจคนนะถึกวานกันหนากะหายกูจะติดใจคนถึกยากันกังกะหายกูจะติดใจคนถึกฟังหุ่นฟังหอยกะหาย กูจะติดใจคนนะความเรื่องเป็นขยะกูจะติดใจคนเป็นเขาขาดถึงจริงกะหายกูจะติดใจคนเห็นลางปันเฮา กูจะติดใจคนผีนกเขาห้องกูก็ขวัญกะหายกูจะติดใจคนเห็นงูอยู่ในบ้านกูจะติดใจคนเหมือนบ้านเห็นเขาสีแดงกะหายสัพพะโลกระงับสัพพะภัยระงับสัพพะเคราะห์ระงับสัพพะเขนระงับ โอมบาพุทธังอุทธังกูจะติดใจกูแต่งงานก็จะอายุยืนพร้อมกันเขาเขามีลูกเต้าล้วนเตผู้ดีเป็นเศรษฐีมั่งมีบ่หาย หากกูจะติดใจคนทุกข์ก็เป็นคนร่ำรวยกูจะติดใจควายก็เป็นควายเขาแก้วกูจะติดใจด้านค้าเปิดไม่เรียกเขาจักมีเงินพันกูจะติดใจผู้นำเขาจะเป็นรับใจของประเทศกูจะติดใจนักเลงเขาจะเกิดเป็นเมืองหลวงกูจะติดใจพวกนักเรียนจะได้เป็นดีบ่น้อยกูจะติดใจพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้าเป็นนายกูจะติดใจข้าราชการผู้น้อยเขาจะมาเกิดเป็นใหญ่เป็นโตกูจะติดใจปลาต้องโตเล็กตัวน้อยกูเป็นพระเจ้าแก้วตัวมันแล้วบทบาทพระคาถา ว่าอุอะมุมะมุนมามามุนมังสวาโห อมอาห้องอม สีสีสิทธิพระพรบวรแหวนวิเศษอดิเรกเตสุสยตุภวังสยมังคลัง ตาโตโลมังสุขังพรังอวหาวิโหสยมภามงคลมือนี้แม่นมือดี วันอาทิตย์อมุตตสุขตกใบนี้แม่นตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้ว ถุงน้ำคนแต่งแล้วจึงได้แต่งผักหวานอยู่สล่อมสลายมีถึงฝ่ายผู้แขน แหวนใส่ก้อยปิดในซอยสังวานและอาหารเหลือมาสะพังอ่อนทุกอันทั้งผู้ปันและมักจีบ เผาลังหีบดาวดามาลาห้องห้องเฮาเราของแก้วใส่ผ้าขวัญชวนกันมามวนเต้าเขาต้นกล้วยใบสี